สบายดีสวัสดีพี่เอฟซีมาทุกคนค่ะวันนี้จะพบกับช่องของนิม่าสาวน้อยลูกสาวนะทุกคนมื้อนี้พาพี่เอฟซีมาเนาะวัดตถ้สีอ่าขนาดนั้นไม่รู้แม่วัตถุสีเนาะอือแบบเพื่อนสีแบบนี้หลายอย่างขายขนาดนี้อันนี้เชิญชมเป็นภาพวาดเพื่อนก่าเต้มเองวาดเองเนาะกางานอีหลีแล้วก็คันใด้ายนะยาวยาวมาถึงคุณแ้าน้องนิมเห็นอ่า ใส่นักก็เห็นได้แบบเสื้อเป็นตัวร้างอย่างมันน่าจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของหลวงพ่อบางอะไี่เป็นเหือเหือไม่ชิเห็อย่งวะรถเอียงพูนอบมารับเสือส้อซาวก็เดียวเดี๋ยวอ่าขึ้นึ้นเบน้ ตอนนี้ก็ากำลังชึ้นไปแล้วเห็นคันเคอนาะแถวเขาขายเครื่องไร้ไร่นี่เป็นวัดนอยสแล้วก็อยบอกมน,นี่โอ้ขอัดใดตายแน,น่ๆนตายแน,น่ๆ Vậy bố mẹ chị đi, Mẹ, vậy bố nhỉ Vậy rồi, vậy Vậy ชูคนได้ขนชนะเดี๋ยวไหวบ่ไหวแน่นอนสู้ๆสู้ๆโอ้ยคันยุนี่จ้อยน่ะให้ขึ้นลงขึ้นลุงขึ้ลาฮาเที่ยวโอ้ยทายค่ะสองเที่ยวก็ตัแฮงแล้วมั้ยหน้น่า้งเทนลงงมอนตื่นมาเป็นคตนแล้็ใหญ่ยนะใหญ่ เัา้เตงตัวไไหนวะเดี๋ยวนั้นะโอ้มันโทรหาเมกเดี๋ยวยางขึ้นไป่าสิไหวปะปะยางแบบสบายสบายเ้อาคิดหลายจังเลยกับฮอดเราต้องคิดเร่องเหมืนนั้นเดี๋ยวย่างไปแบบอยากับอดแล้ว ไปย่งลูกโอ้ยลงศสนัหลงมือ้ไปก่อนเอาดอกไม้มาใสกา เยไ,ไปนอกอะโเดยไมโบเดสิไพดคายพด่คายส่งเลยเ่ยเไปๆนาะเดี๋ยวขึ้นไปกันปะสีหอดมือไหญพูนว้าทรงสิงามโอ้หมันมีดุอันนั้นอะ นี่คนนี่ย่งวะดอกบัวเอ้อคล้ายๆดอกบัวเฮ้ยเดี๋ยวกระทงฮัลโหลกระทงมีอะไนี้อีกเฮ้ยกระทงกระทงเหมือนมังกรเสาบายดีสาบายดี

<G ül> สูงมากมันสูงเกินสมเริ่มเมื่อยแล้ว เฮยโลโหลโคบฮะไม่ได้ย่งเอาบ้ยังเลยบุ้งออนี่คือบุ้งมีวัดวะอันนู้นะฮะใดสววัดขสม เห็น้ึงห็นนึงพานีหานั่งก็นั่งนั่ง้นก็นึกวนสขึ้นไปนี่จ้อยหรือเบาคุณขันใดนะป่ายรถไฟไเห็นนขึ้นมาสมิยังแบบไม่ค่อยเย็นแตเนี่ยไ้มไมเนี่ยเยอแม่ เี่ยวใต้ไปตอนแม่เวินขึ้นมาห้อยกันเลยนะคะทุกคนหรือว่าแม่เวินจะขึ้นมาวะอย่ามึนก่อนไต้ทุกคนวันไม่เว่อขึ้นมาห้อยละก็ซีย่างไปเนาะร้อยเก้าสิคันแม่สุสุร้อยเก้าสิคันโอ้ไม่แต่ร้อยละอันโตขึ้นมาเมื่อกี้อันร้อยสามสิบแปดยีเก้ันยร้อยเก้าสิบสุสุสุ้ๆร้อ้คันพูน มาเบิ้งก่อนมาชิขึ้นไปฮอตมาทุกคนฝ้าแผลนี่เป็น,น,นต้นอหิงวะอ๋ออุ้ยลืมลืมสังเกตใบเน,นาะใหญ่เป็นยี่ห์เนาะมาเก้าแก่บัดเก้าแก่ว่ะเฮ้ยคือด้านแ,แม่คือมีอันคือเป็นถ้ำอี่แหละนี่เป็นก้อนหินเป็นวงียันถ้ำ นาะต้องพักอแม่ไม่แล้วมึงทางขึ้นก็คือสิปีได้หรือเนาะเออแม่แล้ววัดทั้งกองเน่มันวัดนรือันนี้เป็นเพื่อเทดไว้ตั้งแต่ปีไ่เ่พูดวันนี้นนนหลายปีเลยชไมเดีก้อ่หอดบอลอยไม่เข้าาเป็นสาวน้อยมูกกันยังเยอะ โมโหเลยว่ามันสมัยเลยประมาณร้อยปีหอดวัดนี่นะกัวร้อยปีอีกนะยันกัวจ้สองร้อยปีสอาร้อยปีหอดสองร้อยปีหอด ขึ้นทางลาดเลยบ่เนาะปิดก้อนหินขึ้นบ่ด้ไว้นี่เด้ทางเนี่ยเลียดไหมลาดตะกาเลยบานาเล้าอะไรเนาะบ้านชาเล้ากับตะก้ากันอ๋อแต่นั่้เป็นก้อนหินเนาะไปไปไป <ไ>ปูท้สู้ส้มไปจึงงดใครมนันลดจากโลวแล้วแห่งจอยแห่งวายางเงินที่เอาลงสองโลให้เหลือห้าสิบตอนนี้ห้าสบสองแบกไว้บ่อสไใครไหมไปลดไขมนันก็สม่บบ่อถ้าประเงินย่างขึ้นย่างขึ้นประมาณห้ารอบรถเลยรดเลย,ลลเลยหนึ่งขีด,ด <laughs> ถือแล้วหนึ่งขีด ไม่เห็นทางเายเนี้ยไปอีกอุ้ยกล้ชอแล้วอีกหน่อยนึงใกล้จะถึงแล้วทุกคนนี่ตัวนั้นมันสุดลึกมาก เฮ้ยไอ้ท oui. okay. yeah. right. yeah. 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 <huh ี่สุดก็มาหอนฮัลโหลฮัลโหลมาถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ว้าวิงานเนอะ แม่เบิร์นคือสิมเมื่อยสุดเลยเพราะว่าอุ้มทั้งดีดเลยเดี๋ยวมีถุงความอมก็เดี๋ยวบบวัดเ,เดี๋ยวเบิรงรอบวัดกันนี่นี่จะเป็นภายในวัดแล้วก็โอ้แถวนี้แม่เห็นวิวหมดเลย สวยมาก้านลึกเนาะไได้ไิมอ้ลอ่งไม่ขัวอย่างวะเมื่อนั้นมัขัวอย่างขั่วเสื่อเถ่นขั่วน้ำอย่างวะเฮ้ยนี่มเป็นทัดหลวงวะ แม่บอถามผู้เพื่อนนูง่ายใกล้่เอาอันฟังเพื่นเบียงสะบอกผู้เมนเมนกระทันหลวงอ๋อท่านหลวงหลวงพระบางับมีเอาวะโอ้เห็นทุกหลังคาบ้านเลยอันนี้แบบหลังคาคล้ายๆกันมดเลยเนาะดู วันนี้เห็นภูเขาลมพัดเย็นดีซะนะเฮ้ยลมพัดเย็นสบายบึงภายในวัดนี่บภายในวัดกระชิบประมาณนี้กระชิบยงสอันนี้น่ยเพื่อนบ่อยขึ้นไปว่าสม เพื่อนให้ขึ้นไปหอหัวแถวถึงๆกันนะชิวัพไปลองลองยางอ้อมปะ <ไป S 2> ห้ามขึ้นไปลงมา<ด> <c oughs> เอาเพื่อนว่าห้ามขึ้นเอาไว้ขึ้นนี้เพื่อนก็นเอามาตันนี่เ, <c oughs> เอามาตันส <c oughs> ุด <c oughs> ตอนนี้ก็เดินมาแถาวแบบนี้บ้านาาน่ะพันทีต่ตกแล้วแบบตายเลยไม่รอ,อด วู่สวยมากเฮ้ยอ่าไม่ไถ่ายคนถ้าแปไปหนูไป,ไปเนอไม่ต้องถ่ายคน อแถวนี้คนแถวนี้คนเยอะมากค่ะสวยมากมีแบบดีมาก เพื่อนเพื่อนวันขึ้นขึ้นไปนั่งท่ะเี้่นพร้อมแต่ว่าดิมก็ได้ขึ้นไปเพราะว่าเพื่นขึ้นไปตลอดเวลาเลยกระเดกระดบกรเด็นเนี่ยพอพอโอยพออพ่ มันยิอย่งนี้ก็เนาะบาจะาได้แกระแต่ชิปประมาณนั้นทุกคนวัดมอแบบชมพูก็ผูทางนี้นะทุกคนมาทำงานน้มเนาะเป็นตัวของคุณเหนือยเนาะ น้องอย่าล,ลงไปลุม่มอุ้ยแบบลางคาเงินจะคือเดียวหมดเลยนี่นดแต่งาน,นมีเหงาไปแล้วลงเหงาทุกคนอย่าลงเดิมลงลงไปงดลุมดล่มสุดท้ทายลงเนาะเพราะว่า,วาหลายรอยออ้อยคันนี่ก็สีหดไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ลุม่มกันเลยทุกคนน้องดิบกลับมาแม่ซื้อแหวนเนาะ อันแวนหกแปดสิบนลดใหกสิบห้าชิบตายสีง่ายๆเนาะเพชรนี่ก็บออกอ่ะห้หักาอเออม่ใส่บไมือแม่กัน้จังไปนมืองันปเาอู้ซแ้น้นยมอไร

ได้ด้มีได้ดีเตี้อไ้ก็เอาได้ก็เอาคนเราไปไปไปเอาตัวได้ด่าเอจะแล้วแต่มันมักเนาะเรื่องเลรื่อมักเนาเรื่องให้กันบูได้ก็ทำไห้เาลงฮนลุมก็มาซื้อบุเอ้ซื้อแหวนแล้วก็ซีกับกับอกว่าอย่แบบนี้นะยังเหาะแล้วก็กับกับกับที่พัก วัดภูสีสวยไหมคะทุกคนแตจะประมาณนี้เนาะอย่างน้องดิงก็จะกลับที่พักแล้วสวยไหมคะทุกคนวัดภูสีสูงมากกว่าจะเดินขึ้นถึงสูงมากเลยแต่ก็ิูสวยมากเลยนะคะทุกคนใครมาหลอกพราะว่า,าก็อย่าลืมว่าขึ้นวัดภูสีนะคะ โอเคนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะสวยมากเลย